ผลลัพธ์กูสลบทุกที
จะคุยเพื่ออะไรเนี่ยพ่อ ปะเถอภูมิใจมากก็มึง ร้องน่าจะเผาพร้อมหลวงพ่อไปเลย มึงหายใจทางรูไหนเนี่ยพ่อ มึงไม่ต้องรีบขนาดนั้นไงกูก็เลิก 5 ทุ่มครึ่ง
กูร้องเอ่ยก็หาว่าไม่เต็มใจเล่น
มึงร้องกูกลัวเบาหวานจะขึ้นตาเจ้
กูกินยามาแล้ว
มึงกินมัน
แม่ลิเกเล่นจะเดินไปเดินมาฉันพะวงเรื่องรางวัล
เขาไม่ได้เดินยุงกัด แล้วยุงที่นี่ชุมกว่าคนดูลิเกอีกแต่ชื่นใจวันนี้นะจริง
ทำไมอาจารย์
งานเผาสรีระหลวงพ่อ
ครับผม
หาพวกเรามาหลวงพี่ซึ่งเป็นลูกชายก็หามาเล่นและลูกเต้าเขามีตั้ง8 คน เขาไม่คิดจะตบรางวัลเราเลยหรือไงหนู
นี่ขออย่างนี้เลยเหรอ
กูเนี่ยงานช่วยมีตั้งแต่ปีสีกชาติมึงเชื่อไหม เล่นมันเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนไอ้เจ้าแสงทองร้องไม่ออกเพราะอะไรเล่า
ทำไม
กล่าวชื่อพระผิดเจ้า ขยันใช้เจ้าพ่อกูเนี่ยเดินกันไขว่ขาขวิดหมดเนี่ยแต่เชื่อใจวันนี้เราทำเพื่อหลวงพ่อวันนี้เรามาเล่นกันหลวงพ่อก็มรณภาพไปเลยเอารับรางวัลเข้าใจเคยดูลิเก
ไหนครับโอ้โหสองคนนะ
มา
อ้าวแล้วโว้ย
ให้ไว้ให้วิ่งให้ไว้เผื่อวันเผาตะสิงไม่ได้ไป
โอ้โหไอ้ชิบหาย
ว่างั้นหรือว่าไง
ปากดีเหลือเกินมึง
ขอบคุณครับขอบคุณน้องขอบคุณครับ
ทางไหนมีผมบ้างไหมครับ
เอา ขอบคุณครับนี่เอาตอนนี้พอได้มา 50พอได้
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับไอ้หนูใครลูก
ขอบคุณครับ
อย่าตาเขามองกู
โอ้เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
50กูจะคุ้มไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวผมกินก่อน
ถ้าตัวแพงก็เขายังมา
โอ้ย ขอบคุณพี่สุนทรเนี่ยพี่สุนทรตรงไหนเนี่ย ขอบคุณพี่สาวขอบคุณครับ
อีสุนทรเรือจงลามาโลด
ไม่ต้องร้อง ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ประกาศดาวแดง
จริงกัน
ขอบคุณนะครับ
แกน่าจะมาเฝ้าเมนลอยอยู่กับผู้ข้า
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณ
มาเก่งซะวันนี้ใช่แล้วกินเป็นไหม
ไม่ได้นะหน้าเวที
โอ้ไม่เป็นไรคณะกูเล่นยังไงก็ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
พี่ครับ ผมนิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวเพราะว่า
ไม่ไหวจริงนะครับต้องขับรถกลับนิดเดียวเลยพี่นะ
สุขภาพไม่ค่อยดี สุขภาพ ครับสุขภาพไม่ค่อยดี กินเก่งกว่ากูแต่ ครับทีหลังไม่ต้องมา
แต่ให้คืนจะให้ส่งให้เลยเฟี้ยงไป
รับรางวัลจากอปพล
ใครนะครับ
อปพล
อปพล
เขาแต่งตัวอปพลจะเรียกตำรวจเนี่ยนะ
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้เจริญร่ำรวยนะพี่นะให้รางวัลมาทุกคนให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ถูกหวยทุกงวดไป
ต่อไป เอาอีกแล้ว
ส่วนคนนี้ไม่ได้ให้นะครับเดินกลับบ้านโชคดีให้เหยียบขี้ตลอดทางเลย
เป็นไง เอาขอบคุณพี่ชายเอารับรางวัลจะทิ้งอยากได้เล่นไปเมื่อช้าฉากเราไม่เป็นไร
โอ้โหพี่ครับ แหมเลือกคนออกถูก ออกกับผล
และชื่นใจออกกับกูเนี่ยสบายใจ
สบายยังไง
เพราะวันนี้เขาบอกให้กูเล่นเร็วๆมึงดูสภาพที่ที่ยังไม่มีตั้งกูจะมอเตอร์ไซค์ที่ไหนขึ้นเวที
เขาให้เล่นไวๆไม่ได้ขี่รถเล่นบ้าเปล่า
เล่นไวๆทำไมไม่ตัดบ้างละพระชอบสวดนะ
มึง
และสวดเต็ม ลงนี้กูให้เผาแต่5 โมงเย็นกูจะได้เลิก
ทะลึ่งไม่เลิก
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจเนาะขอบคุณครับให้ได้ทั้งคืนเลยนะครับผมวันนี้ไลฟ์สดนี่เขาไม่ให้รางวัลเราเลยนะเนี่ย
ไอ้ลิเกข้างในดูไว้ด้วยข้างนอกเขาดูตัวอย่างให้แล้ว
เป็นไงเป็นไงเอารับรางวัลรับรางวัล
โอ้โหไม่เป็นอันเล่นหรือวะ
ไม่ต้องลง
อะ
โคตรกู
อ้าวเหรอ
รางวัลตาม จิตใจแล้วไม่ต้องเสือกมาขอค่าน้ำมันกูกลับบ้านเลยนะ
เอาละครับตั้งแต่ฉากนี้ไปงดรับรางวัลหัวหน้า
แล้ว หลวงพี่จะให้โอ้โหญาติกูเยอะจังวะเดี๋ยว
หัวหน้า
คืนเนี้ยมึงเชื่อไหม
ทำไม
คนเข้ามาจากนู่นญาติหลวงพี่มาจากพัทลุง